โอ้
ยังกินละอ้าย
เนี่ยแม่ กินตำบักหุ่ง
นี่ข้าวเย็นคือนี่แท้ คือเหนียว คือแข็งแท้นี่
บ่ได้อุ่น บ่ได้อุ่น
โอ้ย ก็กินข้าวเย็นเลย เอ็นมันจังแข็ง เพิ่นเว้าหั่น โอ้ย จังได๋สิได้เมียส่ำน้อย
เดี๋ยว กินข้าว นี่ ข้าวเย็น ว่ากินข้าวเย็นเอ็นแข็ง
เดี๋ยว
ข้าวเย็นเอ็นแข็งว่าซั่น
โอ้ย หลับอยู่ก็ปลุกกันมากินเนาะ นาง
เดี๋ยวอ่อนๆ นะ สองห้ามๆ อยู่ นี่แข็งอีกบ่
อยากได้แข็งๆ เนาะ กิน
มันบ่ต้องกินมัน
สากกระเบือได้นางแข็งครับ
คาปลาเข้าเนาะตัวนั้น นี่นะครับ คาปลาเข้า
เอา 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 มึงโตเป็นไผนี่ ฮะ มึงเป็นไผมากับเมียกูนี่ มึงเป็นหยังกับเมียกูเอ้า
เป็น ผม
มึงบ่ต้องเว้าเลย กอดกันมาจังซี่ มึงเป็นหยัง มึงเป็นหยัง
กูเป็นกระเทย ให้บักห่ามึงเอ้ยเนาะ หัวกะโล้น เป็นหยังกับกูล่ะ
วันนี้วันอะไรเอ่ย วันนี้วันอะไรนะ วันนี้วันอะไรนะ เรามีกิจกรรมกันนะ
ไป พร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้ว
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ
ปึกเอ้ยเนาะ นอน
วันพระ
บ่ไหวแล้วละ